กระบวนการของการ จูนจิต ที่เราเรียกว่า super tuning หรือ super tune ที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการเรียนการสอนของ ของผมที่ถ่ายทอดสัญญาณ จากจักรวาล ผ่านการ channeling หรือจากการทำสมาธิที่เราเรียกว่าการโปรแกรมจิตนี้ จะมีผล กับพวกเราทุกๆคน ก็ต่อเมื่อพวกเรามีความ มีความแน่วแน่มีความตั้งใจ มีความเพียรพยายาม ที่จะ ที่จะฝึกฝนเรียนรู้ตัวเองอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ เพราะกระบวนการของการจูนจิตเป็นวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ทางจิตวิทยาศาสตร์ของ ของกระบวนการแห่งชีวิตที่เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณ The Science of Life The Science of Love วิทยาศาสตร์ที่ว่าด้วยพลังของสติปัญญา วิทยาศาสตร์ที่ว่าด้วยพลังของความรัก ของความมีสติปัญญาของความอย่างรู้ในชีวิต ที่เราจะไม่ เบียดเบียน หรือ หรือข่มเหงใครบนโลกใบนี้แต่เป็นวิทยวิชา ที่ว่าด้วยความรู้แจ้งแห่งความเป็นมนุษย์ วิชาที่ทำให้เราจะไม่ติดกับอยู่กับความโลภ อยู่กับกิเลสหรือความ ความหลงตัวเอง วิชาที่ว่าด้วยความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่สามารถจูนตัวเราเองกับจักรวาลหรือความ รู้แจ้งในชีวิตได้อย่างลึกซึ้งมันคือซุปเปอร์จูน คือความรู้สึก ที่แท้จริง ที่เราจะ ที่เราจะยอมรับตัวเองอย่างลึกซึ้งที่เราจะเข้าใจชีวิตของเราในแบบที่ไม่ไปเปรียบเทียบ หรือไม่ไป ตัดสิน อะไรต่ออะไรบนโลกใบนี้แม้แต่ตัดสินตัวเอง มันคือความรู้สึกใหม่ มันคือกระแสที่เราเรียกว่า new wave คลื่นลูกใหม่ มันคือ new normal คือวิถีชีวิต ที่เราทุกคนจะเป็นผู้เลือกเส้นทางกำหนด ลิขิตชะตาชีวิตของเราเอง ทั้งหมดนี้แหละคือกระบวนการที่เราเรียกว่าซุปเปอร์จูน ไม่ว่าเป็นหลักสูตรที่ ถ่ายทอดทาง ระบบออนไลน์ ที่สามารถที่จะ เรียนรู้พร้อมกันได้ทั่วโลกไม่ว่าเราจะอยู่ที่ประเทศไหนไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนและไม่ว่าเราจะอยู่ จะอยู่ในเวลาใด เราก็จะสามารถใช้ระบบออนไลน์ระบบของการสื่อสารผ่าน YouTube ผ่าน Facebook กลุ่มปิด ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เราเรียกว่าการ จูนจิตในระบบปฏิบัติการอัจฉริยะซุปเปอร์จูน และแน่นอนกระบวนการนี้ จะทำให้พวกเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิตพลิกขั้วชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่เราจะสามารถดึงดูดและทำให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายที่สุด และนี่คือกระบวนการที่ผมอยากจะให้พวกเราได้ เรียนรู้และพิสูจน์ด้วยตัวเองซุปเปอร์จูนระบบปฏิบัติการทางจิตที่ทำให้เราทุกคนได้ค้นพบศักยภาพของชีวิตได้ปลดปล่อยกระบวนการของจิตใต้สำนึกและดึงดูดความสำเร็จสู่โลกใหม่ สู่ New World สู่ New Normal สู่กระบวนการของชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด